เดี๋ยวเราดูนานด้วยตัดเลยป่ะ
ของเราทีไรพาสปอร์ต
นี่สีเขียวพี่ไม่ใช่สีแดง
ร้อนๆค่อยตายแล้วผมอีกตู้หนึ่ง
โอ้ยเด้งเด้งเด้ง
ว้ายนก ลูกค้าเสื้อสาวอวบโพลีส้มค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยลูกค้าดูสี สีสันสีสัน
สีสดใสมวยปิ้งมวยปิ้ง
รุ่นนี้ขายดีมาก แขวน
แฟน
นี่ก็
มาแขวนมาแขวน
อุ้ยสวยลูกค้าดู
มันงามหนูบอกเลยโอ๊ย
ดูแขน
ขายโคตรดีอ่ะลูกค้า แล้วเดี๋ยวไม้แขวนไม่พอดูนะ เดี๋ยวดูนะไม้แขวนจะไม่พออกสามสิบแปดบวกนะคะเอาไปทางนู้นเลยแขวนก่อน
สวยสวยลูกค้า
สวยมากชีฟงชีฟองชีเฟิง
มีหมด
ชีฟงชีฟูมีหมดนะ
ใครขายแบบเสื้อสาวอวบนะคะลูกค้าเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งนะคะแนะนำเป็นตัวนี้ได้
นี่ลูกค้าสวยสม็อกเอ็กซ์คาร่าได้นะ
ผ้าสวยผ้าบาง
สมองกิ้งอัน
ได้จำนวนนะคะลูกค้าประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อยตัวกลมๆ
นี่นี่ก็เขียวนะ
นี่ชีฟองนี่สวยสวย
เดทเนี่ยเดทน่ารัก
โอ้ยมาได้ไงอ่ะ
เออ นี่ลูกค้าไม่ใช่เดทหรอกสม็อกสม็อกแบบ
มาได้ไงลูกค้าเป็นน่ารักเป็นแบบทรงยาวนะยายเนาะ
อืมแบบสม็อกตรงเนี้ยแต่คนตัวใหญ่หน่อยลูกค้าใส่นี้ก็ไม่ใช่ยาวไม่ใช่เดทนะ
สวยมาก เวลาเป็นกระโปรงเห็นไหม
ไม่ใช่เดทหรอกลูกค้าแบบสม็อกนะใช่
เป็นเหมือนคลุมยาว
นี่ชีฟองงานปัก
ใส่แบบคลุมสะโพกอ่ะลูกค้า
ชีฟองงานปัก
เอ่อคนอ้วนอะเนาะพี่สะโพกจะใหญ่เนาะใส่ยาวๆคลุมสักนิดนึงนี่คือสะดุ้งค่ะ
ใช่ใส่คลุมคลุม นี่
หนึ่ง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ไปเลยจ้ะ
มาเลยใครตัวอบอวบอบอวบอันอวบอัน
เรือ
สวยมากสวยมากจริง
สวยจริงจริงลูกค้า
นี่นี่ก็น่ารัก
เออ
รุ่นพิมพ์นิยมนะคะลูกค้าป้ายในตำนาน สองพันสองร้อยบาทสอง
เนี่ยลูกค้าดู
ขอโทษ
สวยสวย
สองพันห้าร้อย บาทค่ะพี่
ขอคุ้มสองพันห้า
ซื้อสองลดห้าร้อยนะ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองลดห้าร้อยนี่คือแค่ส่วนหนึ่งหนูเปิดให้พี่ดูทุกตัวใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะ
ลูกค้าดู สวยมาก
ใครรับลูกรีวิวส่งฟรี
เกินปุยมุยนะฮะ
ส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้า
แล้วคือรุ่นเนี้ยคือแบบ จะบอกว่าใครหางานคลุมอยู่
ใช่
รุ่นนี้คือเยอะด้วย
เออเนี่ย สวยสวย
พอคุมไปปั๊บเข้าเลย
เก๋ เก๋อันนี้น่าน่าจะมาจากในเสื้อที่มีเป็นซับนะคะลูกค้า
มีสองตัวแล้ว คลุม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 
นี่น่ารัก
งานผ้าสวยนะคะลูกค้า
ดูซิวลูกค้าค่ะซิวนี้สวยมาก
ไซส์ใหญ่
สีม่วงแบบ
นี่น่ารักน่ารัก
ใครชอบแนวสไตล์แบบอวบอ้วน
เยอะมาก
นี่
อึมอัน
โอ้มันร่วงเลย สีขาวสีขาว
มีแบบออกกำลังกายได้ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยน่าจะหลุดจากซับไหนมาสักตัวนึง
งานบอกว่า
นี่ลูกค้า บางตัวเขามีซับในให้นะลูกค้านะ
ทำไมแอร์มัน มันเหมือนมันมีลมร้อนมาจากไหน เหมือนมันมีลมร้อนมาจากไหนปะ
นี่
ก็เย็นอยู่นะ
ปีกผีเสื้อลูกค้า
โอ้ปีกค้างคาวงามมาก
สวยเออปีกผีเสื้อปีกค้างคาวเลย
ได้หมด
ลูกค้า
แล้วแต่ปีกอะไร
แต่ท่านต้องการท่านเป็นปีกอะไร
ใส่แล้วสวยนะลูกค้า
นี่
สองพันห้าร้อย ซื้อสองลดห้าร้อยค่ะ เป็นเสื้อสาวอวบค่ะพี่ เสื้อสาวอวบนะคะ อกแบบว่าสามสิบแปดบวกไปเลย หนึ่ง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้ อกห้าสิบก็มีนะคะ
เนี่ยลูกค้าสวยๆ
ตัวนี้เป็นเสื้อสาวอวบผ้าโพลี่ค่ะ ชีฟองเน้นชีฟองเน้นสะดุ้ง เนี่ยงานหน้าร้อนอย่างนี้มาเลย
ปวดถูไฟมาก
สวยมาก มีปีกอีกแล้ว
เท่าไหร่คะงานอะไรล่ะคะ โพลีชีฟองใช่ป่ะพี่
ใช่
สาวอวบสาวอวบ
จะอ้วก
สาวอวบอ้วนนะคะลูกค้า
สาวอวบสาวอ้วนนะไปเสริม
สามคนพี่
สวัสดีครับ ผมอยาก
โอ
ไปเส้ริม
ย ไปเรื่อยๆจ้ะ
เหนื่อยก็ผักครับผม
You're listening to D J P P.
เนี่ยมันคลุมเยอะอะ
เนี่ยคลุม อุ้ยมีสามสีแล้วนะแบบเนี้ยสวยด้วย
อืมนี่ก็คลุมนี่ก็คลุมค่ะยะ
สวยสวยเนี่ยโอ้ยเนี่ยลูกค้า
เนี่ยใครหางานแบบหน้าร้อนลูกค้า
พลิ้ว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 ไปทะเลลูกค้านี่นี่นี่บิกินี่ตัวหนึ่งก็ใส่นี่คลุม
คลุมยาว จะบอกว่ารุ่นเนี้ยคลุมยาวเยอะด้วย
จบ
นี่ ในกระสอบมันสวยๆทั้งนั้นนะคะลูกค้า
อะไรไม่รู้
อ่านกลับสิ เขาใส่แล้วเขาไม่กลับให้เรา
อ๋อนี่นี่ใส่แบบไฮโซค่ะ
เออสวยเหมือนผ้าไหม
ไฮโซไฮโซ โอ้โหลูกค้าดูซิวลูกผ้าไหมเนี่ย แบบไฮโซเลยลูกค้านี่
กลับยังไงอะพี่งง
ทำไงวะ
งง
ไฮโซ
พี่ก็งง
โอ้ปิดกระดุมตรงนี้
อ๋ออย่างนี้
อ่านี่ใส่คู่กับบิกินี่นะโอ้ยแซ่บ แซ่บจ้ะ
ใช่แบบไม่ต้องใส่มะนาวเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยสวย
โอ้โห
เอวเอวลาด
ลูกค้า
นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
เนี่ยสไตล์โบฮีเมียนค่ะ
อืม
แขนละคัง กระดิ่งมันไม่พอ
แกละครังเคาะได้เลยลูกค้ากริ๊งกริ๊ง
ชีฟองเขียวมะนาวจ้ะ
ขาว
พะเด้งพะเด้ง
นี่สะดุ้ง
โอ้อันนี้ใส่โอ้ยใส่คลุมอันนี้สวยดีนี่สงกรานต์นี่ลูกค้า
สวย
ใส่ไปเล่นน้ำลูกค้านี่ใส่บิกินี่ตัวเดียวพอจบ
แม่เสือ เออ ใช่
เนี่ยลูกค้าโอ้โห
สองตัวแล้วนะ
สวยสวยสวยตัวนี้
แบบเนี้ยคล้ายๆกันเลย ขาชีฟองค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ อย่างนี้เรียกว่าอะไรวะ
นี่ ที่อะไรนะผ้าออกเด้งๆหน่อยขนมชั้น
เออชีฟองขนมชั้นเหรอ
ขนมชั้นนะไม่ขนมเธอ
เนี่ยลูกค้า
มีมุกด้วย
เดี๋ยวใส่คู่กางเกงสี่ห้าส่วนนะ สุดยอด
น้องตา น้องตาเล่นมุกอีกแล้ว
นี่สวยมากลูกค้าผ้าดี
กว่าจะคมงงตั้งนาน
ขนมชั้นนะไม่ใช่ขนมเธอ
สวย
กว่าจะคมกว่าจะกว่าจะคมงงตั้งนาน
ลูกค้างานเขาสวยมากเลยนะ
เออนี่น่ารักไหม
เสื้อสาวอวบโพลี่ส้ม
อ่า หำหำครับผม
นี่ลูกค้า
เนี่ยดูดิสวยเนี่ย มาน้องตาใส่สบายเลย
ค่ะดูสะดุ้งจ้ะ
นี่ลูกค้า หน้าสั้นหลังยาว
มัดย้อมสาวอวบก็มีเก๋ๆ
คุมอีกแล้วเนี่ย
นะหน้าร้อนนี่นะลูกค้าขายอย่างนี้สบายๆนะ
ครบทุกชนิดเลย เนี่ยคุ้มอีกแล้วลูกค้าอุ้ยสวย
สบายๆ
ใส่นี่อย่างแขนยาวก็กันแดดกันลมลูกค้า นี่ผ้าคลุมก็ใส่ไปลงทะเลเอา
ใส่
คุมอีกแล้วค่ะ
ใส่ไปเออ
เป็นไง
นี่
มันเก๋งานคุมเยอะลูกค้าตอนรุ่นเนี้ย
ใช่สวยด้วยนะ
ใครหาแบบงานคุมเยอะๆนะ
นี่ไงคุมพี่ละ
เห็นไหมคะใส่สบายๆ
โอ้โหอันนี้คลุมสีทองลูกค้าแบบวุบวิบวุบวิบวุบวิบ
มันมันเกินไปมุย
เก๋นะ โบฮีเมียนค่ะ
นี่คุมอีกแล้ว ไม่คุมปะ
นี่
ไม่ใช่
เฮ้ยปีข้างอุ้ย
ผีเสื้อปีกค้างคาวอู้สวยนี่
มีเพชรด้วยว่ะยาย
นี่สม็อกได้เหมือนเดิมลูกค้า
มีเพชรด้วย
นี่สม็อกได้เหมือนเดิมนะมีพรมมีเพชรเหมือนเดิมนะนี่
สมองจริงสมองจริง
ลูกค้ามันสวยมาก เสื้อสาวอวบรุ่นเนี้ย คือมันสวยมากจริงๆ เนี่ยดูดิ แล้วคือไม่สั้นนะลูกค้ายาวเลยแหละ ทำไมเขาไม่ ไอ้นี่แป้งอะ
ดูรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ
ส่งฟรีค่ะ
นี่น่ารักสีจ๊ะจ๊ะ จักออกพี่
แป้งไง
โอ้โหอันนี้สีแบบ
โอ้โห
จัดจ้าน จัดจาน
แข่งกับพระอาทิตย์อะ
จัดจ้าน
สีแบบแข่งกับพระอาทิตย์
สีหวาน สีหวานเจี๊ยบ
บางอันก็มีซับในให้ด้วยนะลูกค้าเอาไปจับซับเอาเองนะ
คือข้อดีของเขาคือมันไม่ไม่ใช่ตัวสั้นมากลูกค้าดูดิ แล้วเขาแบบเขายาว เสร็จยัง แน่
อืม
สวย
โทษที
ต่อยกูเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่ลูกค้า
ค้าสวยนะคะเสื้อสาวอวบรุ่นนี้สวยมาก
ผมยกมือโดนพอดีเลย
โดนไหม
มีซิลค่ะ สบาย
นี่ลูกค้าเขียนยาวแถมมาให้ก็รั่ว
เฮ้ยเพลง
แล้วเพลงโคตา
เพลง
ยาย
ลูกค้ามันเก๋มากเลยนะ เสื้อชีฟองสะดุ้งอ่ะ เห็นไหม มีแบบปนเสื้อออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ
สวยๆจัดไปอ่ะ น่ารักลูกค้า
นี่น่ารัก
เป็นแบบ
โชว์แบบสามชั้นเลยเอาเนี่ยมาแข่งกันอ่ะ
สวย
ลูกค้าเนี่ย
ลืม
อันนี้สะดุ้งงูค่ะสะดุ้งงูเดี๋ยวขึ้นราวแล้วคือสวยมากลูกค้าดู อยากให้ดูแบบโอ๊ยมันงามจริงๆนะแล้วคือมันออกทรงยาวๆอย่างเงี้ยเยอะนะคะ ทรงยาวๆอย่างนี้เยอะเลย
โอ้ชีฟองอันนี้สวยมากเลยลูกค้าเป็นชั้นนะมีซับนงซับในนะเนี่ย
อ้าวลืมให้แขวนวะ
สองชั้น
ลืมให้แขวนวะช่างมันเถอะ
นี่คุมนี่ก็สวยเนี่ย คุมชีฟอง คุมชีฟอง
สองพันห้าร้อยค่ะพี่ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะลูกรีวิวส่งฟรี
อุ้ยนี่สวยมากผ้าดีมากเลยเนี้ย
แข่งกับน้องเหรอยาย นี่
อืม
มันมันมันเป็นเสื้อนะคะ แต่ว่ามันออกออกแบบไม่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 สั้นนะคะ
อ่าว่า ดู
ลูกค้ามันจะแบบเหมือนคลุมสะโพกนิดนึงแล้วบางตัวเนี่ยเก๋ไปเลยนะ
อืม
อืมสวย หมดไหมคะ
ลงมาข้างล่างหมดแล้ว
เก็บให้นะคะที่ร่วงๆให้ดูทุกตัว
เห็นทุกตัวได้ทุกตัวนะลูกค้านะให้ดูหมดนะมายังไงให้ดูยังไง
มันกะนะ
งานงามจริงๆ ตัวนี้เปิดไหล่จ้ะ เขาเรียกอะไร ถูกแล้วใช่ไหมเปิดไหล่
ใช่ปัดไหลเปิดไหลนิดๆลูกค้า
เปิดไหล่นิดๆเก๋
เปิดนิด
ๆได้ใช่ไหมพี่
ๆเห็นไหม
สะดุ้งค่ะ
นี่สวย
โอ้ยชีฟอง
ๆนี่สิน่ารักมากเลยตัวนี้
ไหลแล้วเนี่ย
นี่สิเคียวปั๊บ
เก๋มาก
ต่อทวงค่ะ เก๋
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ลูกค้าเนี่ยสวยมากเลยลูกค้าดู สันแบบโอ้เขียวมะนาวเขียวมะนาว
ลูกค้า ถ้างานเก่าอ่ะยางจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ
เขียวมะนาว
อันนี้ยางที่ตัวแขวนถ้างานเก่าจะไม่ไม่ยางจะแบบขาดหมดเลยนะ ถ้างานในกระสอบของเก่าอะนะคะ ถ้าเป็นสต็อกเก่าลูกค้าดู คืออันนี้คือของใหม่ เพราะฉะนั้นแบบว่าสต็อกใหม่ดูดิขนนงขนนกยังเต็มแผงอยู่เลย เก๋มากตัวนี้ป้ายห้อยเลยนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้า
อุ้ยนี่สวย
รับรีวิวได้เลยค่ะ เอาไปเลยจ้างามจริงๆเดี๋ยวน้องแขวนราวให้ดูพี่ดูนะโอ้ยมันสอย
สวยจริงลูกค้าคุ้มมากเลยส่งฟรีประหยัดอีกลูกค้าอู้
สอยจริง
สวยจริง สวยอีกแล้ว
มันสอย มันสอยจริงๆอ่ะ
คุม
อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนี้
มันงาม ย้ายมาหนูใส่
อ่ะเร็วสวยสวย
นี่เด็ดเด็
คือที่สำคัญรุ่นเนี้ยมัน
เดะเหรอไม่ใช่เดะ สม็อกเอวะสม็อกได้
สมองมี
เขามีคุมเยอะค่ะพี่ รุ่นเนี้ยเขาคุมเขาจะเยอะมาก
ด้วย
เห็นไหม
อืม
คุมเขาเยอะมาก คุมหลายตัว
สวย
สวย นี่ใส่มา
สวยสวย อะไร นี่ไปไหนอ๋อรูดได้ไม่ใช่
ใช่
มีผ้าซิลค่ะลูกค้า ตัวนี้ถ้าเรียบหน่อยนะสวยเลย เป็นซิลถักงานถักงานทอ เก๋ออกสไตล์วินเทจตัวนี้สวยมาก
อะไร ทำไม่เป็น
ถ้าถ้าเรียบหน่อยนะสวยมาก
อ๋อผูกคอ
อะไรโอ้โหยายตาทำอยู่ตั้งนาน
ดูตั้งนานว่าอะไรเนี่ยมันคืออะไรโอ้ผูกคอเอาผูกคอ
คืออะไร
ผูกคอเอออันนี้ใส่แขน
นี่เหรอ
เออยังสั้น
โอ้ย
โอ้ย งงตั้งนานนึกว่าคิดว่า
ใส่ยากแท้
คิดว่าเขาเย็บมาผิด
ไวจะคุม
เทค่ะลูกค้าเทก่อน
นี่ดูนะ
คิดว่าเขาทำผิดอุ้ย
ทะเลสวยมากลูกค้า
เออ
นะเหมาะกับหน้าร้อนช่วงนี้
นี่ลูกค้าดูเหมือนจะเรียบเรียบนะแต่มันไม่เรียบนะลูกค้ามันเก๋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 
เนี่ย
ดูเหมือนจะเรียบนะแต่มันเก๋
สวย
สวยมากสวยจริง
กลับบ้านแน่บ้านบ้าน
เนี่ย ลูกค้าจะว่าอย่าตาดูเป็นตัวแบบ balance กันเลยอ่ะลูกค้า
โอ้โห ยายตาใส่ได้สองคน
เออเนี่ยว่าอะไรมันทิ่มหาพี่เอ๋
โอ้โอ้ ใส่ได้สองคน
สวย
คือบางตัวเขาก็ใหญ่จริงๆอันนี้ต้องยอมรับใครหาแบบไซส์ใหญ่มากๆนะคะลูกค้าก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะ
ใช่ลูกค้า
ใครหาไซส์ใหญ่มากๆนะ
นี่แบบมีซับในหน่อยลูกค้ามัน
หนึ่งเอ็กซ์สองเอ็กซ์สาม เอ็กซ์ ขึ้นไปเลยสวยแล้วตัวเนี้ย
สวย สวย
นี่ใหญ่น่ารัก
นี่ลูกค้าดูตัวนี้โอ้ย
มาอีกแล้วว่ะคุณ
นุ่มมากเลยค่ะ เออเยอะนะสวยนะคนเขาชอบใส่กันตอนนี้
ช่วงนี้กำลังใส่นะลูกค้า
นี่ ใช่เห็นเห็นยายคนนั้นนะเขาใส่เยอะมากหลายสีมาก
อยากจะใส่เสื้อกล้ามแล้วใส่คลุมอย่างนี้เก๋ๆ
ใส่เลยค่ะเสื้อกล้ามมีค่ะจัดเลยค่ะ น้องจัดเลยค่ะ
เสื้อกามเพิ่งจะรีไปเมื่อกี้นี่
เออ
ไม่ใช่เมื่อกี้
ไหมพรมแขนสั้นเป็นไรอะคะนี่ไหมพรมแขนสั้น
เฮ้ยแผ่นหนูอยากจะบอกนะสายเดี่ยวของหนูขายดีมากนะมีบูฟองน้ำนะลูกค้าขายได้ราคาสุดๆเผื่อหนูท่านไหนสนใจนะคะ
ค่ะ เออ เออ ใช่ตอนนี้แบบกำลังแบบ
ใส่ยังไงวะยาย
ฮิตฮอตฮอตฮิตเลยอย่างนั้นแหละบาดไหลถุงพวงอ่ะไม่แฝนคอไหมลูก
นี่หรอ นี่หรอ
เอออย่างนั้นแหละผูกนะ เนี่ยแขนใส่ลงมา ใส่แขนมาแขนใส่
โว้ยไม่เอาแล้ว
<laughs>
สวยมากลูกค้าสวยมากจริงๆ
อะไรไอ้พามทำอะไรให้แม่ลูก
ไม่รู้งง
ลูกค้าเนี่ยมันมั่วซั่วตัวเหลง
คุมเหรอ
งง
ให้อ้วนมาจัดการลูกค้า ทำไมมีคอสองอันน่ะลูกค้า
ใช่ อืม
สำหรับคนพิการเหรอ อ๋อคอแฝดเฮ้ย
ยาย
คออยู่ตรงนี้นะ
นี่ลูกค้าสวยมาก
แล้วนี่ทำไมมีคอ
อ่ะพรุ่งนี้ค่อยบอกลูกค้าก็แล้วกัน
ลูกค้าเงี้ยช่วยดูหน่อยนะทำไม่เป็นอ่ะมันมีคอสองรูอ่ะ
เราทำเอง
โอ้ยแป๊บนึง
ใส่ยังไงวะ สวยมาก
อืมนี่ก็ปักเลย สวยลูกค้ามีปักมีปักคงปักเพชร
คุมอีกแล้ว
เออ คุมอีกแล้ว ตัวนี้คุมสีดำ
คุมเยอะมาก สีน้ำเงิน
อุ้ยโทษ ตกตาพี่เอิญ นี่ คุ้มมากลูกค้า
อันนี้สีอะไรอ่ะ
สีอย่างนั้นแหละมัดย้อมไง
สีแบบนี้เหรอ
สีแบบมัดย้อมอ่ะลูกค้า นี่ ลูกค้านี่ก็วุบวับวุบวับวุบวับเลยแล้วมายืนแลอย่างเงี้ย นี่วุบวับวุบวับวุบวับไป
ใส่ยังไงวะ
อู้ตัวนี้สวยมากเลยลูกค้าเนี่ยไล่สี
อ่าหมดแล้ว
โอ๊ยลูกค้า
ครับ two-tone two-tone มีคงมีแขนนี่ดู
ไง
two-tone two-tone
ได้แล้ว
เออเก๋เลยใส่ไปทะเล
เป็นไง
ใส่ไปทะเลหมอก
เนี่ยลูกค้าน่ารักมาก ข้างหลังเป็นอย่างนี้ คุมเยอะ คุมหลายตัวมากๆ แบบแนวสไตล์คุมยาว โอ๊ย เดี๋ยวดูข้างหลังขึ้นราวแล้วงามมาก งามคัก เอาป้ายมาให้ดูดิ
ไปคุณแม่หน่อยคุณลุง
ค้าดูนะ
อ้าวผ้าเด้ง
ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ ลูกรีวิวส่งฟรี
นี
ใคร่ได้รีวิวก่อนเอาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูขึ้นงานขึ้นราว เอาพากล้องนี้มา
อ้าวประมาณนี้นะลูกค้านะหมดแล้วนะหมดแล้วเด้อ
นี่ พี่เอาแค่ขึ้นราวเมื่อกี้ลูกที่เมื่อกี้รีวิวนะพี่ คือคุมยาวนางเยอะมาก คุมคุมยาวอย่างเงี้ย ไอตัวเล็กเอาเอาราวติดกันหน่อย
ออกให้ออกมา
เอาราวติดกันหน่อย เนี่ยคุมยาวเพียบเลยพี่
พอแล้วลูกพอแล้ว
คือพื้นอะงานผ้าพื้นน้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นลายอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
ลูกค้าดู
น่ารักน่ารัก
เนี่ยพื้นน้อยมากๆแล้วคือคุมแบบ
เนี่ยสวยมาก
เสื้อก็เป็นเสื้อไซส์ยาว พี่ตาใส่เป็นแบบ mini dress ของยายตาได้เลย
ราบพื้นเลยอ่ะในตาใส่แบบราบพื้นอ่ะลูกค้า
สวยมากลูกค้า อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งของหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย พอขึ้นราววางขึ้นราวอย่างเงี้ยเขาสวย
สวยมากอะลูกค้า
ใครชอบงานไซส์ใหญ่ตัวนี้น้องแนะนำนะ ปีกค้างคาวก็มีมานะคะ
อุ้ย
ดูเด็กงานสวยๆงามๆทั้งนั้น สีดีมาก สีแบบหวานแหวว
เนี่ยลูกค้า
เออ เห็นไหมคะนี่ขึ้นราว
คือลาวแม่งสวยมาก
ให้ดูพอประมาณนะลูกค้านะ
แล้วแบบ เอาพอประมาณยาย
เอ อเนี่ยพอประมาณลูกค้านี่
พอประมาณ เอาราวนี้บ้างก็ได้ค่ะ
นี่ พอประมาณพอประมาณประมาณนี้ลูกค้า
แค่ส่วนหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่งคุมยาวอย่างเยอะอ่ะ
ขาดู โอ้โหดู
เออ ดูสีนาง
เนี่ย สวยลูกค้า แต่มันมีสวยกว่านี้อีกนะใส่ไม่หมดไม่มีไม่แขวน
ไม่ไม่แขวนหมด
นี่
เนี่ยหวานหวานก็มีลูกค้า
นี่
สีฉ่ำๆก็มี เนี่ยคุมอย่างเงี้ยสวยคุมสะโพก
สวยมากเลยผ้าดีมาก
กระสอบละ สองพันห้าร้อย ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ มีคนได้รับไปแล้วนะคะ ซื้อสองกระสอบลดอีกห้าร้อย ลูกค้ารับหลายกระสอบแจ้งได้เลยนะ นี่แค่ส่วนหนึ่งเฉยๆนะคะ ไซส์ประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์แอล
นี่เอาทางนี้ป่ะ
ขึ้นไปเลย อก ห้าสิบหกสิบก็มี
คนสีนี้ป่ะ
นะคะ ตีคร่าวๆนะคะ เสื้อสาวอวบนะคะ อกสามสิบแปดบวกขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ ใหญ่มากใหญ่น้อยลูกค้ารุ่นได้กระสอบเลยแต่ไซส์นี้รหัสนี้ป้ายโพลีส้มนี้ไซส์นี้แบบใหญ่นะคะ
ประมาณนี้นะลูกค้านะ
คนได้รีวิวไปแล้วนะลูกค้าค่ะใครเอาอีกแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะรีวิวไปแล้วค่ะพี่
สวยมากเลยเนี่ยโอ้โห สวยเลย
อ่ะโอเคขอบคุณนะคะป้ายโพลีส้มขอบคุณค่ะ
เรียประมาณนี้ลูกค้า